สวัสดีค่ะ quiz ที่ครูเคยฝากไว้นะคะ ประโยคภาษาไทยถ้าจะบอกว่า ฉันไม่แน่ใจว่าหล่อนพูดเรื่องอะไรอยู่ จะพูดได้ไงถึงจะถูกต้องระหว่าง I'm not sure what she is talking about หรือ I'm not sure what is she talking about คำตอบที่ถูกต้องก็คือ I'm not sure what she's talking about อันแรกนั่นเองค่ะ หรือจะพูดให้เต็มนะคะ I'm not sure what she is talking about แต่เขาจะนิยมพูดย่อนั่นเองค่ะ คำถามคือว่าทำไมเหรอคะ is มันน่าจะมาตามหลัง what ไม่ใช่เหรอคะ ที่คุ้นเคยกันดีอยู่นี่ ใช่ค่ะ ถ้าเกิดมันไม่มีตัวมานำหน้า ถ้ามันไม่มีก้อน I'm not sure ประโยคควรจะเป็น what is she talking about ซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นประโยคคำถาม หรือประโยคแบบ direct ตั้งใจถามเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ฟังดีๆนะ เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเกิดมันมีอีกก้อนหนึ่งเป็นประโยคมาอยู่ข้างหน้ามันณที่นี้ก็คือ I'm not sure มาขวางไว้ข้างหน้า ประโยคนี้จะกลายเป็นประโยคแบบ indirect ซึ่งจริงๆ ประโยคนี้มันไม่ใช่ประโยคคำถาม แต่มันเป็นการบอกเล่า บอกว่าฉันก็ไม่รู้ว่าหล่อนพูดถึงเรื่องอะไร มันเป็นบอกเล่าเชิงปฏิเสธนั่นเองค่ะ ตำแหน่งของ is จะมาอยู่ข้างหลังประธานทันที ลักษณะคล้ายๆกับเป็นประโยคบอกเล่า อีกตัวอย่างหนึ่งถ้าเราจะบอกว่าเฮ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าครูส้มกำลังกินอะไรอยู่ อุ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าครูส้มกำลังกินอะไรอยู่ ประโยคฉันไม่รู้คืออะไร I don't know ครูส้มกินอะไรอยู่ What is kru som eating ถูกต้องไหม แต่ถ้าเกิดเอาสองอันนี้มาผนวกรวมกัน ตำแหน่งของ is จะไปอยู่หลังครูส้ม ก็จะกลายเป็น I'm not sure I don't know what kru som is eating. I'm not sure what she's eating. I'm not sure what she having นั่นเองค่ะ นักเรียนคะฟังจนมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดอ๋อหรือว่าเข้าใจบ้างนะคะ ไหนลองตอบคำถามของครูส้มมา ถ้าคุณต้องการพูดประโยคภาษาไทยที่ว่าไม่มีใครรู้หรอกว่าพวกเขากำลังไปไหน จะพูดได้ว่ายังไงระหว่าง no one knows where they're going หรือ no one knows where are they going โหวตมาค่ะ ถ้าตอบถูกครูจะ love กดหัวใจให้ในคำตอบ แต่ถ้าตอบผิดนะคะ มาจนถึงตอนนี้แล้วยังผิดเนี่ย ครูจะกดไลค์ให้ละกันค่ะ เป็นการให้กำลังใจที่อย่างน้อย you tried นะคะ หรือใครที่ยังไม่กล้าเสี่ยงตอบนะคะ คือไม่อยากมั่วค่ะ กดบวกบวกมาเพื่อขอคอนเทนต์ลักษณะนี้ ให้ครูอธิบายให้กระจ่างกว่าเดิมในคลิปหน้า และตัวอย่างที่มากกว่าเดิมค่ะ เนี่ยไว้แค่นี้ก่อน ครูจะให้เวลาพวกเราไปฝึกทำการบ้านแต่งประโยคมา แล้วเจอกันคลิปหน้า บาย